รถดีๆ ใครก็พูดได้ แต่นานามอเตอร์ตรวจสอบคุณภาพรถจริง การันตีคุณภาพ ห้า ดาว อย่าง สอง คันนี้นะครับ Toyota Revo Smart Cab สองจุดสี่ Entry Z Edition สอง คันนี้นะครับก็ตรวจคุณภาพได้ ห้า ดาวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างภายนอกภายในรวมถึงเครื่องยนต์ด้วยครับสำหรับกระจังหน้านะครับของ Revo สอง คันนี้นะครับ เป็นทรงหน้าหมูนะครับ เป็นรุ่นที่ใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นโฉมด้วยกันกับที่หน้าโชว์รูมเลย แต่งนะครับคู่มากับโครเมียมเรียบร้อยสวยมากๆ ส่วนนะครับทั้งสีขาวสีดำนะครับ อันนี้เราแต่งสเกิร์ตให้รอบคันนะครับ เพิ่มความสปอร์ตให้กับ Revo คันนี้สุดๆครับ สำหรับภายในของ Revo คันนี้นะครับ ภายในครับแต่งมาในโทนสีดำล้วนนะครับ ดูสปอร์ตมากๆ ส่วนคอนโซลตรงกลางนะครับ อันนี้เป็นหน้าจอทัชสกรีนเรียบร้อยนะครับ รองรับวิทยุนะครับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เราสามารถเชื่อมบลูทูธนะครับ แล้วก็มีสาย เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของความปลอดภัยครับ คันนี้ให้ Airbag มาถึง สอง จุดนะครับ ก็คือจะมีส่วนของพวงมาลัยคนขับนะครับ แล้วก็ในส่วนของหน้าของคนนั่ง คันนี้เป็นเกียร์กระปุก หก สปีดนะครับ ส่วนเบาะคันนี้ทุกคนสวยมากๆนะครับ เป็นเบาะผ้าลายๆนะครับ สีดำดูทรงสปอร์ตนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ นั่งสบายทำความสะอาดง่ายมากๆครับสำหรับ สอง คันนี้นะครับ อย่างที่บอกว่าแต่งสเกิร์ตรอบคันนะทุกคน ได้ความสปอร์ตมากๆนะครับ ที่สำคัญนะครับ สอง คันนี้พอแต่งสเกิร์ตนะครับ ก็มีมาพร้อมกับโครเมียมด้วยนะทุกคน เพิ่มความสปอร์ตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งสีขาวนะครับ แล้วก็สีดำสวยมากๆครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจ Toyota Revo Smart Cab สองจุดสี่ Entry Z Edition ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สอง คันนี้นะครับ สีขาวเลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลนะครับ ส่วนสีดำนะครับเลขไมล์อยู่แค่หมื่นต้นๆกว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ราคาเงินสดนะครับอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ส่วนผ่อนนะครับอยู่ที่ แปดพันสองร้อย กว่าบาทเท่านั้น คงที่ตลอด แปดสิบสี่ งวดนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจรถมือสองนะครับ การันตีคุณภาพ ห้า ดาวนะครับ ทักแชท add ไลน์มาได้เลย นิวนะครับ แล้วก็แอดมินทุกคนพร้อมตอบอยู่นะครับ แล้วมาเจอกันครับ